จับเนื้อต้องตัวเนี่ย
ครับ
ไม่ทราบว่าการที่ตำรวจค้นตัวของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจะจะมีวิธีการหลีกเลี่ยงหรือว่ามีข้อห้ามในเรื่องตรงนี้ไหมครับอาจารย์
ตรงนี้เป็นคำถามที่ที่ดีมากครับ เพราะว่ากฎหมายไทยเราเนี่ยเราไม่แยก
ครับ
ผมผมเรียนอย่างนี้ครับ ความจริงกฎหมายวิทยาเนี่ยแก้มาถึงระดับหนึ่งแล้วครับ
ครับ
ก็คือว่าถ้าค้นผู้หญิงเนี่ย
ครับ
จะต้องเอ่อให้ผู้หญิงเป็นคนค้น
ครับ
ซึ่งอาจจะเป็นตำรวจหญิงหรือว่าผู้หญิงใครก็ได้ที่อยู่บริเวณนั้นให้ค้นตัว
ครับ
นะครับ แต่ว่าใช้กับผู้หญิงที่ถูกจับ
ครับ
คือหมายว่าถ้าเป็นผู้ต้องหาเนี่ยจะไปค้นตัวเขาเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ต้องหาหญิงซึ่งถูกจับแล้ว
ครับ
หรือถูกถูกส่งให้ไปตรวจร่างกาย
ครับ
เพื่อจะดูหลักฐานอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
หรือเป็นผู้เสียหาย
ครับ
แต่มีช่องว่างอยู่อันเดียวที่ถามมาเนี่ยครับ
ครับ
นั่นก็คือเช่นเป็นการตรวจค้นในที่สาธารณะอย่างเงี้ย
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์นี้ถือว่าเป็นการตรวจค้นในที่ที่สาธารณะ
ครับ
ไม่มีกฎหมายเขียนว่าถ้าเกิดค้นผู้หญิงให้หญิงอื่นเป็นผู้ค้น ถือว่าเป็นช่องว่างนะฮะ
ครับ อ๋อครับ
ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเขาเขียนเหมือนกับเรื่องการจับเลย
ครับ
คือต้องตำรวจหญิงเป็นคนค้น เจ้าพนักงานหญิงเป็นคนค้นครับ
ครับ
งั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ควรจะต้องแก้กฎหมาย
อืมครับ
เพราะของเราเนี่ยเป็นช่องว่างตรงนี้ครับ
ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ากฎหมายเราไม่ได้เขียนละเอียดไว้ว่า เวลาตรวจค้นต้องตรวจค้นในที่ที่แจ้ง
ครับ
นะครับ บางทีก็อาจจะไปให้ไปค้นหลบไปอีกสักสิบเมตรอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
อันนี้จะทำให้คนที่ถูกตรวจเนี่ย อาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมได้
ครับ
ครับ
นะครับ
ครับ อีกหนึ่งคำถามครับอาจารย์อ่าเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะเป็นพลเมืองดีนะครับอ่าถ้าสมมุติว่าเราเห็นอ่าผู้หญิงกับผู้ชายทะเลาะกัน
ครับ
แล้วเขาบอกว่าเรื่องของสามีภรรยาไม่ต้องมายุ่งเราสามารถเข้าไปช่วยได้ไหมครับถ้ากรณีแบบนี้
อ๋อ อันนี้ดีครับ
ครับ
เพราะว่าจริงๆก็อาศัยหลัก หกสิบแปด คือป้องกันเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
นะครับ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะมีอย่างนี้ว่าคล้ายๆสวมรอยนะฮะเช่นทำร้ายคนแล้วก็บอกว่าเรื่องของสามีภรรยาอย่ามายุ่งความจริงไม่ใช่เลย
ครับ ครับ
นะครับ อันนี้วิธีที่ดีที่สุดก็คือว่าก็ต้องก็ผมเคยมีเพื่อนที่เขาใช้มาตรการตรงนี้เหมือนกันคือว่า
ครับ
ก็บอกว่าบอกคุณหยุดคุณเป็นสามีภรรยาคุณทำร้ายภรรยาได้ยังไงมีความผิด
ครับ ครับ
ครับ
นะฮะไม่ใช่ว่าเรื่องสามีภรรยาภรรยาจะตบตีอะไรกันได้ไม่ใช่ท
ครับ
ครับ
ีนี้เรามีกฎหมายแล้วครับว่าสามีทำร้ายภรรยานี้ก็เป็นความผิดเหมือนกัน
อ๋อครับ
ครับ
นะครับ แล้วก็ต้องจับเข้าสู่แบบคล้ายๆไปประนีประนอมอะไร
ครับ
ฉะนั้นเพื่อนผมก็เลยบอกว่าคุณหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็อันนี้คือการใช้สิทธิ์ป้องกันครับ
ครับ
อืม
เพราะเห็นผู้อื่นตกอยู่ในพยันตรายเนี่ยเราสามารถเข้าไปช่วยได้
ครับ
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 ครับเรา
แล้วในหน้าหนังสือพิมพ์นะครับอาจารย์เมื่อประมาณต้นอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีกรณีตำรวจจับผู้ต้องหาผิดตัว
ครับ
ครับ
เอาเข้าไปในคุกสักยี่สิบกว่าวันได้แล้วครับอาจารย์
ครับครับ
ครับ
แล้วอย่างนี้เนี่ยในในสถานะของผู้เสียหายหรือผู้ต้องหาที่ถูกจับไปเนี่ยครับมีวิธีการที่จะเรียกร้องสิทธิ์หรือว่าตำรวจที่จับจับแล้วผิดตัวเนี่ยเขาจะต้องรับผิดในกรณีใดบ้างครับอาจารย์
ครับครับอันนี้อันนี้ก็ถ้าพูดถึงนะฮะในแง่ความรับผิดทางแพ่งเนี่ยมีแน่นอนครับ
ครับ ครับ
เขาการจับผิดตัวเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับ เนื้อหาด้วย
ครับ
คือคือบางเรื่องเนี่ยตำรวจอาจจะไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
ถ้าไม่ตั้งใจนี่ก็เป็นเรื่องรับผิดทางแพ่งฐานประมาทเลินเล่อ
อืมครับครับ
นะครับประมาทเลินเล่ออย่างที่ผมเคยเรียนก็คือว่าถ้าเกิดถูกจับผิดตัวเนี่ย
ครับ
ข้อสำคัญข้อหนึ่งเลยก็คือว่าก็ต้องร้องต่อศาล
ครับ อืมครับ
ร้องต่อศาลบอกว่าเนี่ยเขาไม่ได้เป็นผู้ต้องหาคนนี้เลยนะ
ครับ ครับ
เช่นง่ายๆเลยครับเลขประจำตัวคนละคนเลย
ครับ
อันนี้ที่เคยมีเคสไงฮะว่าชื่อเหมือนกัน
ครับ ครับใช่ครับ
แต่เลขประจำตัวไม่เหมือนกันอันนี้ง่ายร้องง่าย
ครับ